นี่มันคืองานใหญ่ประจ๋ำปี๋ เทศกาลคเณศจตุรถีจังหวัดแป้ มีคนมาทำบุญเยียะโรงทานกว่า 33 เจ้าเลย จากต๋อนแรกลงทะเบียนมาแค่ 18 เจ้า พอมาแต๊ๆ บ่คิดว่าจะเพิ่มมานักขนาดนี้ หลายคนอาจยังบ่ฮู้ว่าเทวสถานพระพิฆเนศแป้อยู่ในอำเภอเมืองแป้นี่เอง บ้านสวนเขื่อน ไก๋จากเวียงแค่ 10 โล ก่อนเริ่มพิธีก็ขอจัดของกิ๋นลำๆ สักกำ พิซซ่าแป้นี่บ่พลาดเลย ปะกู้งาน ระหว่างทำพิธีผมนี่ยังโจคดีได้นั่งข้างๆ กับท่านรองผู้ว่าเลย หวังว่าบารมีของท่านจะเผื่อแผ่มาหื้อผมรุ่งเรืองยิ่งขึ้น เทศกาลนี้เป๋นก๋านเฉลิมฉลองอันยิ่งใหญ่ขององค์พระพิฆเนศ เจื้อว่าเป๋นช่วงเวลาตี้เฮาจะได้ใกล้ชิดกับองค์ท่านมากตี้สุด เพราะเป๋นช่วงตี้ท่านลงมายังโลกมนุษย์ เฮาจะทำก๋านต้อนรับพระองค์ในช่วงเทศกาลนี้ และต๋อนจบพิธีก็เกิดเหตุก๋ารณ์ฝนตกลงมาทันที ราวกับว่าท่านได้มาชำระล้างอะหยังสักอย่าง ซึ่งพอออกไปนอกบริเวณเทวสถาน กลับบ่มีฝนตกสักหน้อยเลยครับ